สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามาทำแกงเห็ดจ้ะ นะจ๊ะ <coughs> วัตถุดิบก็จะมีเห็ด แล้วก็เห็ดหลายๆ อย่างนะคะ รวมๆ กันน่าจะสองสามชนิดนะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบต้นหอม ชะอม เดี๋ยวนะคะ ขั้นตอนเดี๋ยวนะจ๊ะ พริกตำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่พริกก่อน ใส่พริกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำล้างครกก่อนนะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสาวย่าสิปรุงเลยก่อนเนาะ ปรุงแล้วเดือดๆ แล้วค่อยเอาเห็ดลง นี่ค่ะ ชูรส น้ำปลานิดนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เกลือหน่อยจ้า นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ น้ำปลาร้าจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าก่อนนะจ๊ะ ใส่เห็ดลงไปโลด โอ้ เห็ดหลายอย่างเลยค่ะ นี่จ้ะ ทำเยอะๆ นะจ๊ะ แบ่งกันกินด้วยจ้ะ หม้อใหญ่ๆ เลย นี่จ้ะ ฟุบ นะจ๊ะ ใส่เห็ดแล้วจะปิดฝาก่อนนะ เราต้องคนก่อน เห็ดคนก่อน หอมกลิ่นปลาร้าจังเลย อ่ะ ใส่ใบมะขามลงจักหน่อยเนาะ เพื่อความกลมกล่อม <laughs> นี่จ้ะ ปิดไว้ก่อนให้เดือดอีกทีแล้วค่อยใส่ผัก อู้ยอ เดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็จะปิดฝาหม้อ สำหรับคลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าก็มาเจอกันนะคะ ว่าสาวย่าจะพากินหรือพาทำอะไร แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลเทคแคร์ตัวเองด้วยนะจ๊ะทุกคน หน้าฝนแล้วนะคะ ไปไหนมาไหนก็นะคะ กลัวจะเป็นหวัดเป็นไข้เป็นอะไรนะจ๊ะ โอ้โห น่ารับประทานมากเลย สำหรับคลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย